เหตุการณ์นี้ไม่ต่างจากกรณีจำนำข้าวนะครับที่มีต้นแบบ มาจากการทุจริตหอมแดงทุจริตลำไย และลามมาเป็นทุจริตจำนำข้าวรอบนี้นะครับไม่มี ทรัพย์เอาไปวางแต่ใช้วิธีการเอาเงิน ของประชาชนเอาเงินของเด็กไปวาง และสุดท้ายปลายทางหนีไม่พ้นเข้าสู่กระบวนการทุจริต สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่ น่าสนใจฮะเป็นเรื่องของเงินดิจิทัล เงินดิจิทัลตอนนี้ก็ปรากฏว่า มีแต่คนออกมาต่อต้าน บานปลาย โดยส่วนใหญ่นะฮะเป็นประชาชนในระยะแรกตอนนี้ก้าวเข้าสู่ นักการเมืองและก็พรรคการเมือง
เยอะ เหมือนคนที่อยู่ฐานบนของสังคม ความเหลื่อมล้ำมีเยอะมากในสังคมไทย เขาไม่มีเงินครับ งบประมาณของเงินดิจิตอลวอลเล็ตนี่ประมาณห้าแสนกว่าล้าน ไม่ใช่งบประมาณที่ทำทุกปีนะครับ ขอทำความเข้าใจว่าทำแค่หนเดียว ไม่ใช่ตั้งใจออกมาเพื่อที่จะซื้อเสียงทำออกมาเพื่อที่จะให้โดนใจพี่น้องประชาชนทำมาให้พี่พี่น้องประชาชนมีเงินทุนในการไปประกอบอาชีพอย่างมีเกียรติอย่างมีศักดิ์ศรีครับ เหนือสิ่งอื่นใด ความลำบากของพี่น้องประชาชนการที่พี่น้องประชาชนขาดเงินทุน ที่จะไปดำรงชีพเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องให้ความสำคัญที่สุดครับเพราะฉะนั้นยืนยันครับ จะไม่มีการยกเลิกเงินดิจิตอลครับ
จะต้องเห็นรัฐบาลเนี่ยทุ่มเทพละกำลังไปเรื่องหมื่นบาทเนี่ยเยอะมาก
ใช่
ซึ่งเป็นนโยบายที่มีคำถามเยอะ
ค่ะ
นะครับในแง่ที่ว่า ถ้ามองในในมุมของนักเศรษฐศาสตร์เองเนี่ยก็ไม่ได้มองว่า นี่จะเป็นวิธีการใช้เงินประมาณห้าแสนล้านที่ดีที่สุด ในขณะนี้ที่จะสอดคล้องกับความต้องการของของเศรษฐกิจ
เมื่อเทียบกัน ค่ะ
ไม่นับถึงปัญหาในเชิงปฏิบัติทั้งหมดที่จะต้องเจอบ้างไม่มากก็น้อย
อา กติกาเงื่อนไขการใช้เงิน
ถูกต้องครับถูกต้องครับและ
อืม
รวมทั้งข้อกฎหมายด้วย
ค่ะ
นะฮะไปจนถึงประเด็นสำคัญที่สุดที่ยังไม่ได้รับคำตอบชัดเจนก็คือเงื่อนไขของการเปลี่ยนเงินดิจิทัลกลับมาเป็นเงินบาท
ใช่ ๆ
ที่จะพูดง่ายคือการไปขึ้นเงินเนี่ย
ค่ะ
ตกลงทำตอนไหนอย่างไร
อืม
แบบไหนนะครับซึ่งซึ่งจะมีผลค่อนข้างมากนะฮะต่อตัวนโยบายเองต่อเรื่องของวินัยการเงินการคลังต่อเรื่องของ
ค่ะ อือๆๆ
บทบาทของธนาคารแห่งประเทศไทยหรืออะไรก็ตามเยอะแยะไปหมด
ค่ะ อือ ๆ
ก็กังวลนิดหน่อยว่า
อืม
พอเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องหลักที่มันต้องทำเพราะมันไม่ทำไม่ได้มันเหมือนมันเหมือนถูกบังคับให้ทำแล้วตอนนี้เนี่ย
อาใช่ ใช่ สัญญาประชาคม
ใช่ก็อาจจะทำให้กระทบต่อ
ค่ะ
ดุลของของนโยบายอื่นๆในภาพรวม
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าจริงๆสิ่งที่สำคัญกว่า ในแง่หนึ่งก็คือ มันมันไม่ใช่เรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจในขณะนี้ถ้าถามผมเนี่ย เรื่องโครงสร้าง กับเรื่องของการช่วยเหลือเรื่องความเป็นธรรมกับกับกลุ่มที่ด้อยโอกาสยากจนแบบเฉพาะเจาะจง
ครับ
ซึ่งนำไปสู่เรื่องของปัญหาสวัสดิการในระยะกลางระยะยาวเนี่ย
อือ ๆ ๆ
น่าจะต้อง
เรือทวนน้ำซะแล้วกำมังครับสำหรับโปรเจกต์แจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทของพรรคเพื่อไทย เพราะว่ายิ่งนานวันเข้ากระแสสังคมก็ยิ่งเพิ่มความคลางแคลงใจสงสัยในผลได้ผลเสียหรืออันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับโครงการนี้ซ้ำร้ายอาจารย์มหาวิทยาลัยคณบดีเศรษฐศาสตร์จากทั่วประเทศเป็นร้อยท่าน ผู้เชี่ยวชาญจากแบงก์ชาติผู้ว่าการแบงก์ชาติ ที ดี อาร์ ไอ สภาพัฒน์ด่าหน้าออกมาไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้เลยชี้แจงเป็นฉาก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  ฝรั่งตะวันตกที่ปกติจะโปรเพื่อไทยก้าวไกลยังบอกว่าประเทศไทยเจ๊งแน่ตัวอย่างก็มีให้เห็นเปรูในอุตริอยากจะทำเงินคริปโตอะไรที่ไม่เคยทำมาในโลกนี้ก็ทำครับ ตอนนี้บรรลัยไปทั้งประเทศ ในขณะที่ฝ่ายเพื่อไทยเอง ยังไม่มีใครออกมาให้ความชัดเจนกับพวกเราได้เลยนะครับ ตั้งแต่ในระดับของนโยบายการกำหนดยุทธศาสตร์ที่มาที่ไปหลักคิดของนโยบาย หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย จับหลักมาจากไหนมีใครทำเป็นตัวอย่างอะไรยังไงไม่มีไม่มีใครตอบได้ครับเหมือนกับนั่งเทียนคิดเอาครั้งนี้อาจจะปากพาไปหาเสียงเพื่อความมันสุดท้ายกลายเป็นว่าต้องรักษาคำพูดต้องทำให้ได้ทั้งที่อาจจะต้องพากันไปเสี่ยงตายทั้งประเทศ ทำพวกเราเจ๊งถึงเกือบหกแสนล้านไม่เคยมีมาวันในประวัติศาสตร์ ถึงระดับของการปฏิบัติการก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะทำยังไงจะโอนผ่านแอปไหนถ้ามีเงินจริงทำไมไม่โอนเข้าบัญชีประชาชนเลยมีคนตั้งลังเลสงสัยว่าแสนสิริมีเอี่ยวอะไรกับโครงการเงินดิจิตอลนี้ไหมท่านนายกเองก็ไม่สามารถออกมาตอบอะไรได้คนของเพื่อไทยไม่สามารถชี้แจงได้เลยครับตั้งแต่ระดับ นโยบายจนถึงระดับปฏิบัติการคลุมเครือไปหมด เชื่อได้เลยว่ากระแสสังคมจะยิ่งต่อต้านขึ้นเรื่อยๆทุกคนจะเริ่มขึ้นมาตั้งคำถามคำถามคำถามไปเรื่อยๆครับ ล่าสุดสิ่งเดียวที่เพื่อไทยยังยึดเหนี่ยวเอาไว้ได้ดันทุรังที่จะทำเรื่องนี้บอกว่าเราสัญญากับประชาชนสิบล้านเสียงไว้แล้วมีคนรอ หนึ่งหมื่น บาทผมต้องมองเลยครับถ้าท่านกล่าวอย่างนี้ก็ไม่แตกต่างจากที่ท่านบอกว่าก้าวไกลมีคนเลือกสิบสี่ล้านเสียงแล้วสิบสี่ล้านเสียงให้ก้าวไกลไปแก้หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งไม่ใช่ คนที่เลือกก้าวไกลเขาเลือกเรื่องนโยบายเรื่องความคิดเรื่องอื่นแต่ไม่ได้บอกว่าให้ไอ้แก้หนึ่งหนึ่งสอง เหมือนกันกับคนที่เลือกเพื่อไทยสิบล้านเสียงก็เหมือนกันครับผมมั่นใจเลยคนเลือกเพื่อไทยมากมายไม่ใช่คนสิ้นคิดไม่ใช่คนยากจนไม่ใช่ขอทานที่หวังขอเศษตังค์รัฐบาลมากินมาใช้เขาชอบนโยบายเขาแนวความคิดจริงๆ คุณจะมาตีเหมารวมว่าคนเลือกเพื่อไทยสิบล้านคนรอแบมือขอจะอดตายอดอยากคนดีมีศักดิ์ศรีเยอะแยะที่เลือกเพื่อไทยคุณจะมาตีรวมอย่างนี้แล้วเอามาเหมารวมเพื่อห้างความชอบธรรมในการทำอะไรก็ได้กับประเทศไทยครับมีความเสี่ยงสูงจริงๆรอบจำนำข้าวก็เจ๊งหมดเพราะว่าอุตริทำแบบนี้แหละครับพอมารอบนี้เงินดิจิตอลไม่เคยมีใครทำเลยในโลกนี้ไม่เคยมีหลักการวิชาการอะไรรองรับก็อุตริอยากทำครับ ผมสงสัยว่าจะเล่นท่ายากทำไมจะทำให้มันยากทำไมคุณเข้ามาทำก็นโยบายก็ทำให้ซีสิดูแลปากท้องเศรษฐกิจฟื้นฟูขึ้นสิโครงการแลนบิดไปทำต่อสำเร็จในมือคุณคุณก็ได้ผลนานได้หน้าอยู่ดีทำอะไรก็ happy ได้เลยไม่จำเป็นต้องวิถานอุตริเล่นท่ายาก
เงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะของ รัฐบาลของคุณเศรษฐุยที่คือ ที่คุณเศรษฐุยพูดเนี่ยค่ะคือคุณเศรษฐุยสำหรับเทวีแม่งเศรษฐุยจริงๆค่ะ ที่เขาบอก
ได้แสดงเจตจำนงว่าอยากได้มากนะครับ ตอนนี้ก็ดีใจนะครับเพราะว่าตลอด สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย มีนักวิชาการหลายท่านไม่เห็นด้วย
เขาบอกว่าเขาดีใจนะคะที่มีคนอยากได้มากใช่สิคะเพราะว่าปลามันกินเบ็ดแล้ว นักการเมืองยื่นปลา พระราชายื่นเบ็ดฟังแม่งก็รู้เขาเป็นนักการเมืองที่มาจากรากฐานการเป็นนักธุรกิจมาก่อน อย่าบอกว่าไม่เอาเรื่องส่วนตัวกับเรื่องไม่ส่วนตัวมารวมกัน คนนะนะคะนิสัยและสันดานเนี่ยมันเปลี่ยนยากนะคะ
น้อมเราน้อมรับน้อมไปพิจารณานะครับเพื่อจะมีการปรับปรุงแต่งเติม ให้ ทุกอย่างดูดีขึ้น แต่
เพื่อจะมีการปรับปรุงแต่งเติมให้ทุกอย่างดูดีขึ้น เอ๊ะทำไมเทวีฟังแล้วแม่งมีเลสไนกับคำพูดแบบนี้จังเลย
ไม่มีการยกเลิกครับ
ไม่มีการยกเลิกครับ ขอให้สิ่ง ดีๆใดๆก็ตาม บน ผืนประเทศไทยแห่งนี้ ออกฤทธิ์ออกเดชช่วยคนไทยด้วยเถอะ หลายครั้งแล้วที่มันโกงมันกินประเทศเรา เราต้องตบมือให้เทวีนะ
ยืนยันนะครับว่า โครงการเงินดิจิตอล ไม่ใช่เป็นโครงการหาเสียง ไม่ใช่โครงการที่มา โปรยเงินเพื่อให้พี่น้องกลับมาเลือกตั้ง
เทวีเองไม่ได้คิดนะส่วนตัวเทวีเป็นคนไม่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองเลยลบๆปัญญาอ่อนแบบนี้อยู่แล้วด้วยมึงพูดของมึงเองหมดเลยเนี่ยเอ๊ะเหมือนคลิปนั่นเลยอะที่อยู่ไอร์แลนด์อะออกมามัดตัวเองแบบนี้ทั้งนั้นเลยว่ะแปลกว่ะเนาะเนี่ยแหละพอเรามันคิดเองก็จะพูดออกมาเองแบบนี้แหละค่ะ
เป็นโครงการที่เราตระหนักดีถึงความจำเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชน ที่มีความต้องการการช่วยเหลือ อย่างเป็นรูปธรรม
ต้องการการช่วยเหลืออย่างเป็นรูปธรรมใช่ไงจึงเอาปลามาแจกทันที มึงแก้ผิด ผิดอ่ะคือแก้เนี่ยไปแก้ปลายเหตุอ่ะนี่คือ โอ้ยรัฐบาลเสร็จทุยทุยโอ้ยกูอยากจะทุยทุยทุยมึงจริงเลยอ่ะ มึงไปแก้ปลายเหตุมึงเอาปลาไปยื่นให้เขาฟังต่อนะ
ยืนยันนะครับว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะการที่พี่น้องประชาชนมีรายจ่ายเยอะ มีภาระเยอะ
ถามไหมอ่ะ ทำไมมีรายจ่ายเยอะ ทำไมมีภาระเยอะถามต่ออีกสิคะ ถามให้มันถูกคำถามสิคะจะได้แก้คำถามแก้แก้ไขให้มันถูกต้อง
ก็ไม่มีขวัญและกำลังใจไปทำมาหากิน
ก็ไม่มีขวัญและกำลังใจไปทำมาหากิน มันอยู่นิมันอยู่ที่นิสัยและสันดานของคนค่ะ มันอยู่ที่นิสัยและสันดานของคนแล้วก็อีกคนที่มองเห็นกมลสันดานตรงนี้จึงเอาตัว จุดอ่อนตรงนี้มาเป็นเครื่องล่อ
การที่เราลดภาระเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาระหนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงาน ก็ทำให้พี่น้องกลับมา มีขวัญและกำลังใจในการทำมาหากิน
ทุยทุยทุยก่อนเลยค่ะการที่เรามาลดภาระมาลดค่าใช้จ่ายเนี่ยทำให้มีขวัญและกำลังใจแจกหมื่นหนึ่งเนี่ยนะคะ มันจะได้สักกี่ขวัญและกำลังใจคะ ทำไมไม่แก้ที่ต้นเหตุคะแก้ที่ตรงนี้ค่ะกระบวนความคิดนี่ค่ะ โอ้ย จะไปแก้ทำไมล่ะคะก็ต้องหลอกให้โง่ๆไว้สิคะรอบหน้าจะได้เลือกอีก ถ้าแม่งฉลาดรู้ทันมันกันหมด ใครจะเลือกก็มีแต่พวกฉลาดที่รู้ทันเท่านั้นแหละค่ะที่ไม่เอาด้วยแต่อีพวกที่ยังรู้ไม่ทันอยู่เนี่ยค่ะมาโยนมาเลยค่ะปลาหมื่นหนึ่งกูก็เอา
ปัญหาที่เกิดขึ้นมาอีก ก็คือว่าพอมีขวัญกำลังใจแล้วเอาเงินทุนที่ไหน
ก็เพราะมึงไม่มีสมองไงมึงถึงไม่มีเงินไปลงทุนน่ะ มึงแก้ให้ตายหาแม่งก็ไม่จบปัญหาเนี้ย มึงก็จะได้เป็นรัฐบาลต่อก็หย่อนอ่อยเหยื่อกันต่อไปเรื่อยๆเนี่ยความคิดมันเป็นอย่างนี้แหละใครเชื่อคือบอกตรงนะ พอลาตรงนี้มันเกิดขึ้นมันสร้างภาระหนี้ให้ลูกให้หลานเราแทนที่เงินเราในกระเป๋าเราถ้าเราไปฝากธนาคารมันจะมีเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะเราก็จะต้องมาเป็นหนี้กันระยะยาวมากขึ้นอีพวกฉลาดไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงต่อให้เงินมันจะน้อยลงแต่มันจะมีวิธีในการสร้างรายได้แต่นี่คือมีวิธีไปปลดหนี้ปลดหนี้เสร็จแล้วมึงก็ไปกู้หนี้เข้ามาอีกมึงวนอยู่แบบนี้ปะวะฮะประเทศมันถึงไม่ไปไหนประเทศน่ะมันอาจจะไปได้บ้างไปไม่ได้บ้างแต่อีกคนที่แม่งถ่วงฉุดรั้งประเทศเนี่ยมันเป็นแบบนี้ค่ะมันวนต่อนะ ต่อตรงที่ว่าเราเนี่ยประเทศเราเนี่ยจริงๆอยู่อยู่ใน step ไหนเราควรจะไปกันในทิศทางใดเราแข่งขันกันในเรื่องของ ชักชวนนักลงทุนให้มาในประเทศเราเพราะเรามีทรัพยากรและมีแรงงานอะไรพรั่งพร้อมทุกอย่างนู่นค่ะขอโทษ sorry กูกูอ่ะมึงเชิญเลยทัวร์ลงเอาเต็มที่เลยแต่ถ้าวันหนึ่งมึงคิดได้นะชีวิตมันจะปรับเลเวลขึ้น step ล่าง อยากได้แรงงานเพิ่มอยากได้ค่าแรงเพิ่มมึงไม่ถามนักลงทุนวะเขาจะมาลงทุนกับมึงไหม มึงอยากได้ค่าแรงเพิ่มไม่มีนักลงทุนมาเขาย้ายไปประเทศข้างบ้านกันหมดแล้วมึงมี skill อะไรเพิ่มมากขึ้นมึงเรียกร้องมึงจะเอาสารพัดสากกระเบือยันเรือรบแต่มึงไม่เคยมี skill อะไรให้เขาจ่ายมึงมากขึ้น นักลงทุนย้ายที่หมด ใครจ่ายให้มึงมึงใช้รัฐบาลเศษถุยนี่จ่ายให้มึงเหรออีห้าหมื่นหกพันแสนล้านเลยเนี่ยยังไม่รู้เลยจะไปเอามาจากที่ไหนธนาคารออมสินนี่เหรอแล้วทำไมต้องแจกในรูปแบบเงินดิจิตอล จะโง่อะไรกันขนาดนี้วะ
คนต่างจังหวัดไม่ได้มีเงินเยอะ เหมือนคนที่อยู่
คนต่างจังหวัดไม่ได้มีเงินเยอะเราไม่ได้อดตายค่ะ เรามีทรัพยากรค่ะ คือแม่งเราต้องรู้ก่อนว่าเราอยู่ใน step ไหนเราทำอะไรได้บ้างไม่ใช่มีอะไรแม่งก็โยนโยนโยนมาแล้วมึงก็เอาแบบคนต่างจังหวัดมาเปรียบเทียบกับคนที่แม่งดิ้นรนต่อสู้ด้วยสติปัญญาและทำทุกวิถีทางแล้วอะ แล้วเขารอดแล้วอะแล้วความเหลื่อมล้ำมาอีกมาความเหลื่อมล้
ฐานบนของสังคม ความเหลื่อมล้ำมีเยอะมากในสังคมไทย
ำมาไหม ความเหลื่อมล้ำบ้านพ่องนี่ไง มันเหลื่อมกันตั้งแต่ตั้งแต่สร้างบุญญาบารมีไว้ไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยชาติแล้วมันเหลื่อมกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วมึงยังไม่รู้อีกเหรอมึงจะมาแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำมึงให้ปัญญาเข้าไปสิวะมึงให้บุญเข้าไปสิวะเขาจะได้คิดออกไม่ใช่มึงมาแจกตังค์หมื่นหนึ่งไปทำหาอะไรได้หมื่นหนึ่งอะ
เขาไม่มีเงินครับ
อืมเขาไม่ใช่ไม่มีเงินเขาไม่ไม่มีสมอง ของขึ้น
งบประมาณของเงินดิจิตอลวอลเล็ตนี่ประมาณห้าแสนกว่าล้าน ไม่ใช่งบประมาณที่ทำทุกปีนะครับ
หลุดปากออกมาเองเห็นไหมไม่ใช่งบประมาณที่จะมาทำทุกปีหมายความว่าอะไรเพราะมึงทำทุกปีไม่ได้ต่อให้มึงทำแค่ทีเดียวเนี่ยประเทศชาติก็จะหายนะแล้ว กูอยากให้คนไทยแม่งตาสว่างว่ะ มึงกลับมาทำมาหากินเองมึงกลับมาเรียนรู้มึงทำอะไรได้มึงต้องทำตรงนั้นก่อนไม่ใช่รอให้เขาเอาปลามาให้มึง ปลามีพิษมึงจะกินเหรอ
ขอทำความเข้าใจว่าทำแค่หนเดียว
นะ
จนถึงขณะนี้พรรคร่วมรัฐบาลนะไม่ว่าจะเป็นรวมไทยสร้างชาติ ชาติไทย นะพลังประชารัฐ ยังคงไม่มีปากมีเสียงใดๆหรือการออกแถลงการใดๆกับความเสียหายของประเทศที่จะเกิดขึ้นจากเงินดิจิทัล พรรคประชาธิปัตย์เริ่มมีการเคลื่อนไหว บอกว่า มันไม่ใช่เป็นเรื่องของคนจนหรือคนรวย นะครับควรจะเป็นเรื่องของการชี้แจง นะครับ ว่า รายละเอียดที่มาที่ไปของเงินดิจิทัลนั้น จะเอามาจากไหน แต่ จนถึงขณะนี้ นะครับ ทางกระทรวงการคลัง ก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน บอกว่าจะไปเอาเงินของธนาคารออมสิน ทางธนาคารออมสินตอนนี้ก็ยังไม่มีการออกแถลงการใดๆนะครับ ว่าจะยอมเอาเงินเหล่านี้โดยเฉพาะเงินฝากของเด็ก ในกระปุกออมสินเนี่ย ไปให้รัฐบาลนำมาแจกหรือไม่ ผมเรียนหุ้นส่วนในเชิงงานสังเคราะห์และเรียนย้ำนะครับ รัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่ให้มีการทำประชานิยมนะ ที่เป็นผลเสียกับประเทศโดยมี ต้นแบบมาจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ยุคทักษิณชินวัตร นะครับ ไม่มีนโยบายอื่นใด ที่จะให้มีการใช้ประชานิยม นะครับ และถ้าใครใช้ ก็ย่อมจะมีความผิดตามกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นเงินดิจิตอลหรือไม่เงินดิจิตอลก็ตาม เพราะมันสร้างความเสียหายให้กับประเทศ นะครับเพราะสุดท้ายเงินเหล่านี้ก็เป็นเงินอนาคต และสุดท้ายก็มาบีบ รัฐเอาจากพี่น้องประชาชน และประชาชนทุกคนจะต้องได้รับความเดือดร้อนจากสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้ พวกเราควรต้องเร่งให้ความรู้ฮะ เพราะยิ่งมีการแปลออกไป จากเงินสดกลายเป็นเงินดิจิทัลนะครับ สิ่งที่ตามมา การแปลเป็นเงินดิจิทัลก็สามารถที่จะซื้อมีมูลค่าเพิ่มขึ้น และมีมูลค่าที่ลดลง เจ้าสัวโอ้โหดีอกดีใจ นะสนับสนุนบอกว่ารีบทำเรื่องเงินดิจิทัลเลย นะครับให้สนใจประชาชนนะฮะในขณะที่ เพื่อไทยนะฮะแล้วก็รัฐบาลก็ออกแถลงการณ์ บอกว่า จะเร่งดำเนินการทำ นะถามไปไหนเนี่ยนายกไปไหนก็มีคนถาม นะครับผมเรียนย้ำและทำนายทายทักให้เลยนะ เหตุการณ์นี้ไม่ต่างจากกรณีจำนำข้าวนะครับที่มีต้นแบบ มาจากการทุจริตหอมแดงทุจริตลำไย และลามมาเป็นทุจริตจำนำข้าวรอบนี้นะครับไม่มี ทรัพย์เอาไปวางแต่ใช้วิธีการเอาเงิน ของประชาชนเอาเงินของเด็กไปวาง และสุดท้ายปลายทางหนีไม่พ้นเข้าสู่กระบวนการทุจริต ครั้งล่าสุดรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับมีรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรี นะครับและผู้เกี่ยวข้องติดคุกติดตารางเกือบสิบคน นะครับรอบนี้มาดู จะมี นายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีติดคุกติดตารางกี่คนกันแน่ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณคติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตราราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณคติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ